เราต้องมองย้อนกลับไปก่อน
ค่ะ
ทุกคดีคนที่เกี่ยวข้องเนี่ย นะครับผมไม่ได้เกี่ยวข้องคนกระทำความผิด บิ๊กพอกับบิ๊กกันและพวกนี้
ครับ
เขาโดนกระทำความผิดถูกแจ้งข้อกล่าวหาไปแล้ว แล้วก็ถือว่าเป็นตัวการในการกระทำความผิด เรื่องฉ้อโกงประชาชน ไปแล้ว
อา
แต่เราต้องย้อนหลังว่าก่อนที่จะถูกดำเนินคดีเนี่ย กลุ่มของไอคอนเนี่ย คนเขาก็ร่วมระแคะระคายรู้ว่า มีการกระทำความผิด พอรู้ว่าทำความผิดมันก็มีผีสางเทวดา
อืม
เปรตอะไรต่างๆก็จะไปลุมถึงกันหมด
<chuckles> ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ครับ
ไปลุมถึง แม้แต่ทนาย อะไรต่างๆที่ปรากฏข่าว แม้แต่เพื่อ หัวหน้า สมาอะไรนะสมาคมนโมคมนี้ไปลุมกันหมด
อืม ครับ
เพราะมองว่ายังไงก็ต้องได้ค่าของ แต่พอไปเนี่ย ผมเข้าใจว่า ทีมของ ดิไอคอนเนี่ยใครไปทำอะไรเนี่ยเขาอัดเทปไปหมด
อืมนั่นสิครับ
เขาอัดเทปไปหมด ว่าแล้วเท่าที่ฟังทุกคนไม่ได้ตังค์หมด แต่ มีเทปเสียงซึ่งจะ ตอกให้หงายท้องเข้าไปหมด แล้วเราก็ต้องมองว่ากลุ่มของพวกดิไอคอนเนี่ยเขาฉลาด เขาเก็บข้อมูล หลักฐานเพื่อจะเอาคืนหมด เพราะเขามองว่าคุณการที่คุณโทรมาเนี่ยคุณโทรมา
อืม
ตบตีรีดไถเขาทุกคนแหละ
อืมซึ่งคลิปที่อัดเอาไว้
ไม่มีใครหวังดีสักคนหนึ่ง
ค่ะลอง
มันจะน้อยมากคนที่แบบเป็นตัวตั้งตัวทีเพื่อประชาชนเนี่ย น้อยมาก
อืม
และที่สำคัญที่สุดก่อนที่จะช่วยประชาชนอะไรต่างๆเนี่ย ไปมีเรื่องไปขอก่อนทั้งนั้น
อืม
อืม
พอไม่ได้ก็จะอ้างประชาชนหมด ว่ามีคนมาร้องทุกข์มาแจ้งความอะไรหรืออาจจะมาแจ้งก่อนแต่สิ่งที่คุณไปทำนั้นไม่ได้แจ้งมาทำเพื่อคนมาร้องหรอกคุณไปหวดก่อน
อืม ครับครับ
อืม
พอไม่ให้ก็จะเอาพวกนี้มาเป็นข้ออ้างนี่คือหลักมันเป็นอย่างนี้ศาลตั้งต้นมาเป็นอย่างนี้
อืม
ค่ะ
ดังนั้นใครกระทำผิดไม่ทำผิดมันก็อยู่หลักฐาน
อ่า
นี่คือหลักก่อนที่มันเป็นเหตุกันขึ้นมา
เดี๋ยว ค่ะก่อนที่เราจะเจาะลึกลงไปค่ะรองแต้มค่ะขออนุญาตถามก่อนนิดนึงว่าในระหว่างที่เหตุการณ์มันกำลังดำเนินไปเนี่ยจะ2เดือนมาแล้วเนี่ยค่ะ
จ้ะ
ผู้เสียหายเนี่ยบรรทัดสุดท้ายอะค่ะผู้เสียหายที่เขารออยู่อะค่ะว่าเขาจะได้รับการเยียวยาเมื่อไหร่ตรงเนี้ยเกมต่างๆที่มันดำเนินไปเนี่ยเดี๋ยวมันจะส่งไปถึงเขาบ้างไหมคะ
คืออย่างนี้ครับ ผลที่เขาจะได้รับผลประโยชน์ใช่ไหมครับ
ที่เขาเสียหายไปที่เขาจะโดนได้รับการเยียวยาค่ะ
ที่ถามนี่ อ๋อคือตอนนี้เราต้องยอมรับก่อนว่าตำรวจเนี่ยเขาทำการสอบสวนเบื้องต้นแล้ว
ค่ะ
ก็หาว่าผิดฉ้อโกงประชาชน
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้ฉ้อโกงประชาชนเนี่ยมันเป็นมูลฐานหนึ่งของกฎหมายฟอกเงิน
ค่ะ
แต่นั้นเมื่อเข้าคนนี้ ปปง.เขาก็มีอำนาจไปยึดทรัพ
ครับ
ค่ะ
ย์สินต่างๆที่ผู้กระทำความผิดที่มีหรือแปลงสภาพอะไรก็แล้วแต่
อืม
เพื่อให้นำมายึดทรัพย์ไว้เป็นของกลางและร้องต่อศาลให้คืนกับผู้เสียหายนี่หลักก่อน
ครับ
ค่ะ
ครับ
แต่ตอนนี้ เรายังไม่รู้ว่าพอต่อสู้ไปถึงศาลแล้วเนี่ยคดีความมันจะจบรูปแบบใด
อืม
เอายกตัวอย่างตอนนี้ตำรวจไม่มีอำนาจแล้วส่งไปให้
DSI
DSI
ครับ
อืม
ตอนนี้ผู้เสียหายเยอะขนาดนี้ขบวนการอย่างนี้ถามว่า DSI จะสอบทันไหม
อืม
อืมอืม
84 วันและตอนนี้ไปแจ้งข้อหาเพิ่มอีก2ข้อหา
อืม
ครับ
ถามว่า กลไกและ การทำงานของ DSI สามารถจะทำได้ไหม
อืม
เพราะพนักงานสอบสวนเขาก็น้อย
ครับ
ค่ะ
ด้วยทีมฮะ
อะไรก็น้อยแต่นี้ถ้าทำไม่ได้ ใช่ไหมครับ
ครับ
ก็ต้องปล่อยตัวพวกนี้ออกมาโดยออโต้
อื
แล้วนั่นก็หมายความ
ม
เพราะเขามีการควบคุมอยู่ได้แค่84
ว่าผู้เสียหายก็ไม่ได้รับการเยียวยา
วัน
ครับครับ
ค่ะ
แต่นี่พอปล่อยไปถามว่าคดีจบไหมไม่จบ
ฮะ
อือฮึ
พอทำสำนวนเสร็จก็ต้องขออนุมัติไปอัยการเพื่อฟ้องตอนนี้ขออนุมัติการฟ้องแต่อัยการบอกฟ้องคุณจะตามตัวไอ้พวกที่
จะ
ปล่อยตัวไปนี่มาได้ครบยังไงถ้าเกิดมันหนีไปทำไง
อืม อาครับ
อืม
ไอ้เนี่ยมันปัญหาทำให้ผู้เสียหายเขาก็หวั่นใจว่าเขาจะได้เงินคืนหรือไม่
เนี่ยแหละกำลังถามแทนค่ะรองแต้มเพราะว่าตอนนี้
ใช่ไหม
มันเหมือนกับเอ๊ะมันเป็นการโฟกัสผิดจุดกันอยู่
ตอนนี้เดิม มันอยู่กับตำรวจ
ค่ะ
เขามีกำลังมีศักยภาพทำสามารถใช่ไหมอาทิตย์หนึ่งก็ทำได้ตั้ง 8-9,000 คนก็สามารถจะให้ทุกคนไปร้องทุกข์กล่าวโทษทั่วประเทศได้แล้วก็ส่งเรื่องมาได้แต่ตอนนี้ถามว่า DSI มีศูนย์กลางอะไรต่างจังหวัดมีไหมมันไม่มีไง
อืม
ก็ต้องเดินทางมาที่ต
ที่ส่วนกลางหมด
ัวนี้มันจะลำบากมากถามว่าตำรวจ จะแกไปทำเองได้ไหมก็ไม่ได้ เพราะกฎหมายไม่เขียนไว้คดีแบบนี้ต้องส่งให้ DSI ไง
ครับ
เอ๊ะแต่ก่อนหน้านี้บอกว่าเดี๋ยวจะมีการทำงานร่วมกันนี่คะรองแต้ม
คือการทำงานร่วมกันก็คือหลักถามว่า เมื่อเวลาไปถึงคดี DSI กฎหมายบอกว่า DSI สามารถจะคณะกรรมการคดีพิเศษของ DSI สามารถจะเรียกใครหรือขอร้องให้ใครมาช่วยในการทำงานได้
อืม
แต่ผมถามว่าคุณจะ
อืม
ขอให้ตำรวจเขาส่งมาช่วยสัก1,000 คนเขาจะให้ไหมล่ะเพราะตำรวจทุกวันนี้มือมันงานมันก็ล้นมืออยู่แล้ว
มันก็ระวิงไปหมดนะ
อืม
แต่สิ่งที่ตำรวจเขาทำได้ตอนนั้นก็เพราะว่าทุกคนเนี่ยอยู่จังหวัดไหนก็ไปแจ้งก็สอบ
ฮะ
อืม
ได้ไง
ครับครับ
อืม
แต่นี้คุณสมมติคุณจะขอกำลังสอบสวนไปคุณต้องขอกำลังจากทั่วประเทศมาเป็นพันคนน่ะใครก็จะส่งให้คุณเล่า
อืมงั้นหมายความ
อืม
คดีความแค่
ว่าตอนนี้
ไอ้อะไรคอลเซ็นเตอร์เขาก็รับกันไม่ไหวแล้ว
อืมใช่มันมีคดีอื่นด้วยงั้นหมายความว่าตอนนี้ประชาชนก็ทำได้แค่เพียงตั้งจิตอธิษฐานว่าขอให้ทัน
อืม
ก็ ผมพูดงั้นก็เป็นการดูถูกก็เกินไปแต่ผมหนาวแทน
อืม
โอเค
ตั้งข้อสังเกตไว้นะฮะท่านรองแต้ม
ตั้งข้อสังเกตไว้โอเคงั้นขออนุญาตพารองแต้มมาที่ประเด็นนี้ว่าที่มันมีการพูดกันว่ามันคือการตบทรัพย์20 ล้านแต่ว่าอีกฝากฝั่งหนึ่งบอกอ๋อไม่ใช่มันคือการทำ PR ตรงนี้รองแต้มมองประเด็นนี้ยังไงคะ
คือเอาก่อน สมมติถ้าบอกว่า ผมก็ไม่รู้นะ
ครับ
สมมติถ้าบอกทำ PR
อืม
PR คุณต้องใช้งบขนาดนี้ไหม
อืม
อันนี้ไม่ทราบ
อ่า
สอง
เลย
หลักก่อน
ครับ
ค่ะ
แต่ถ้าถามว่าตบทรัพย์20 ล้านนี่ทำได้ไหมสบายมาก
อืม
นะแบบอย่างคดีที่มีข่าวนี่ ยังตบเป็น70 ล้าน30 กว่าล้านเลย
ครับครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ใช่ไหมและไอ้คดีอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าคุณช่วยได้จริงเนี่ย นะ เขาก็สามารถจะให้คุณได้เพราะตบทรัพย์ในราคานี้พวกมูลฐานความผิดมันตั้งเป็น หมื่นหมื่นล้านใช่ไหม
เป็นหมื่นล้านอืมฮะ
อืมอืม
เขาให้ได้ถ้าคุณช่วยแต่ผมถามเขาจะให้คุณทำไมแค่ไปซื้อว่าให้หนุ่มกรรชัยพูดให้แค่นั้นเหรอคุณต้องใช้งบ20 ล้านเนี่ย
อืมอืม
และแล้ว
มันเป็นไปได้ไหมคุณน่าเชื่อไหมล่ะ
อ่าแปลว่าหนึ่ง
ผมไม่ว่าจริงไม่จริงไม่รู้อะ
ครับหนึ่ง
แต่ผมว่าผมไม่เชื่อแต่ผมเป็นตำรวจผมไม่เชื่อ
โอเค
และผมไม่เชื่อก็ต้องไปดูย้อนกลับว่า
อืมอืม ครับ
อะไรที่สนับสนุนไม่เชื่อมั่งเอาละก็มีการติดต่อมีเทปก็ไปฟังบริบทในเทปว่ามันพูดกันยังไง
อืม ครับ
อืม ค่ะค่ะ
บริบทพูดกันต่อรองกันเรื่องเงินหรือไม่หรือไปพูดให้ช่วยไปพูดทำอย่างนั้นอย่างนี้
หวานล้อมหรือเปล่า
อันไหนมันเจือสม
อืม
มันเจือสมยังไงไอ้นั้นมันก็น่าเชื่อถือแต่
อืม
สำหรับผมเนี่ยถ้าจะทำเพื่อบอกติดต่อให้ไปออกหนุ่มกรรชัยใช้งบ20 ล้านไปออกแต่ละช่องแต่ละช่องกี่ช่องเนี่ยใช้งบ20 ล้านนะผมไม่เชื่อหรอก
อืม
เพราะอย่างผมไปออกหนุ่มกรรชัยเนี่ย หนุ่มกรรชัยยังให้ค่ารถผมกลับบ้านเลย
อื
<chuckles>
มครับครับ
ใช่ไหมเ
ค่ะ
ฮะ
ขาอยากจะได้ข่าวจะตายเขาจะไปต้อง
ค่ะ ต้องมาเสียเงินขนาดนี้
ให้คุณต้องมาเสียเงินทำไมอ่ะ
อืม
ใช่ไหม
อืมฮะ
ค่ะ
มันผมเลยผมว่ามันเชื่อยากทีนี้ผมฟังบริบทเนี่ย
ค่ะ
ครับ
จากเทปมาบางส่วนเนี่ยผมไม่เชื่อว่าจะเป็นเรื่องการ PR
อืม
ผมกลัวจะมีการวางแผนกันเป็นระบบซะด้วย
พอจะบอกได้ไหมคะว่าระบบในที่
ทำไมต้องโทรตอนนั้น
อ่า
แล้วทำไมต้องให้คนนี้พูด
ครับ
เพราะก่อนที่จะไปสองคนนี้ไปนั่งด้วยกัน อีกคนนึงจะมีการวางแผนกันก่อนหรือเปล่าก่อนที่ต่อโทรศัพท์มาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันต้องไปดูผมมองว่าคดีเนี่ยบิ๊กเต่าก็รู้มาแล้วล่ะบริบทแบบนี้
เออ
ในฐานะที่สอบสวนสืบสวนมานะผมว่ามันจะเป็นมุมนี้
แล้วการ ค่ะการที่ขอรับเป็นเงินสด
แล้วเดี๋ยวก็อีกคนหนึ่งนะอีกอย่างหนึ่ง
ค่ะ
เดี๋ยวก็ดู คนที่เกี่ยวข้องเดี๋ยวจะแตกกันจะซัดกัน
อืม
ยังมีเพิ่มอีกเหรอคะรองแต้ม <laughs> นี่ก็ซัดกันหลายหลายคู่แล้วนะคะ
ไม่ก็ คู่นี้แหละเดี๋ยวก็ต้องแตกกัน
โอ
เพราะอีกคนสมมติ้ถ้าไม่ทำผิดแล้วมาโยนอย่างนี้เขาก็ต้องซัด
อ๋อไม่น่าจะเดี่ยวนะเพราะว่ามันเกิดขึ้นแล้วนะคะรองแต้ม
ยกเว้นว่าคุณร่วม สมมติว่าคุณร่วมคิดกันเนี่ยคุณอาจจะพูดเป็นทิศทางเดียวกันแ
ครับ
อืม
ต่ผู้เสียหายเขาก็อยู่ตรงนั้นเขาก็ต้องบอกไม่ใช่อย่างนั้นเพราะเทปมันเป็นอย่างนั้นน่ะใช่ไหม
ครับ
ค่ะค่ะลองค่ะ
อืม
มันก็ยาก
รองแต้มค่ะขออนุญาตสัมภาษณ์ถามถึงประเด็นเงินว่าในคลิปเนี่ยมันมีระบุไว้ค่ะว่าขอเป็นเงินสด ประเด็นเงินสดเนี่ย
ก็นี่ไง
มัน สื่อไปถึงอะไรได้บ้างคะ
ก็ต้องขอก็เนี่ยเงินสดเนี่ยมันก็ถึงบ่งบอกถึงว่ามัน
ความน่าสงสัยอืม
ถูกไม่ชอบ สมมติถ้าคุณทำถูกต้อง PR ถูกต้อง คุณจะกลัวทำไมต้องเป็นเงินทางเช็คมันก็ผ่านระบบบัญชีได้นี่
ครับ
เพราะมันเรื่อง PR เป็นเรื่องทำถูกกฎหมายใช่ไหม
ค่ะ
อย่างผมจ้างน้องโฆษณาอะไรน้องรับโฆษณาตกลงกันเท่าไหร่ผมก็ตีเช็คของบริษัทไปเพื่อจะหักภาษีอะไรมันถูกต้องไอ้อย่างนี้มันน่าเชื่อ
อืม ค่ะ
แต่ทำไมคุณต้องบอกต้องเงินสดต้องวันนั้นต้องวันนี้รีบกันอย่างเงี้ย
อืม
อย่างนี้มันไม่ใช่
ค่ะ
PR แล้ว
ค่ะขออนุญาตถามแทนค่ะรองแต้มว่าถ้าเกิดเฉพาะหลักฐานที่เห็นอยู่ตอนนี้ก่อนเนี่ยในส่วนของคุณฟิล์มรัฐภูมิที่ถูกเอ่ยชื่อมาแล้วเปิดหน้าแถลงข่าวไปแล้วเนี่ยเขาจะมีโอกาสหรือว่า
ครับ
มีแนวโน้มที่จะถูกดำเนินคดีไหมคะถ้าโดนในแง่ไหนได้บ้างคะ
ถ้าเป็นการ ตบตีกันโชคทรัพย์ ก็จะโดนพยายามเพราะถ้าเงินยังไม่จ่ายเนี่ยมันจะโดนพยายาม
อืมครับ
อ
เพราะถ้าเงินจ่ายไป
อ๋อื
ม
แล้วความผิดสำเร็จก็จะโดนนะกันโชคทรัพย์รีดเอาทรัพย์อะไรก็ว่าไปแต่ถ้า
อืม
อ๋อ
อืม
เงินยังไม่จ่ายก็ได้แค่พยายาม
พยายาม
พยายามก็มีโทษ1 ใน 3
แม้ว่าจะไม่ได้รับเงินก็โดนเหรอคะ
อืม อาก็จะใช้เป็นข้อหา
ถูกต้อง
อืม
พยายามไป
ถูกต้องเป็นความผิด
ครับท่าน
อืม
ว่าถ้าเกิดคุณไม่ทำสมมติว่าถ้าคุณไม่จ่ายนี่ผมจะเปิดเผยความลับนะ
อา อา
เดี๋ยวผมจะเอาใครมาแจ้งความนะ
ครับ
อืม
อย่างเงี้ยเขาเรียกว่ากันโชคทรัพย์
ครับ
อืม
ครับ
แล้วฝั่งนักร้องล่ะคะนักร้องเรียน
นอกนี้ก็ถ้าเกี่ยวข้องก็โดนด้วยไง
คือตอนนี้เขากำลังมองว่า อยากจะให้ไปโฟกัสแต่ว่าทำไมทุกอย่างมันมาปฏิบัติที่เขาเป็นเพราะว่าเขากำลังฟ้องตรงเองโดยที่ไม่ผ่าน DSI หรือเปล่าเราต้องการที่จะมาโจมตีเขาหรือเปล่าเพราะคลิปจริงๆมันมีมาตั้งนานแล้ว
ใช่หมายความ หมายถึงใครหมายถึง
หมายถึงคุณจินกฤษอนงค์อะค่ะเจพัฒอะค่ะที่อยู่ในคลิปด้วยอะค่ะ
บอสอะไร คุณจิตรอนงค์คุณก็ต้องไปแก้ตัวกันละเขาก็ต้องเรียกคุณจิตรอนงค์มาวันนั้นทำไมคุณทำแบบนั้นล่ะ
อืมอืม
ทำไมคุณต้องมาพบกับ ผู้เสียหายคนนั้นล่ะ
ครับ
มาพบกันเรื่องอะไร
อืม
มาต่อรองกันเรื่องไม่ออกข่าวหรือเปล่าหรือจะเรียกเงินให้กับ ผู้เสียหายหรือ ซึ่งคุณเนี่ยเป็นคุณอ้างว่าเป็นฝ่ายผู้เสียหายประชาชนและคุณจะไปทำเรื่อง PR เพื่อมาแก้ตัว ให้กันโดยติดต่อฟิล์มรัฐภูมิทำไมอ่ะ
ครับ
ทำไมจริงๆคุณต้องกระหน่ำซ้ำเติมเขาอีกนะเพราะว่าคุณเป็นตัวแทนของประชาชน
ครับ
อืม
ฮะ
และคุณจะมาคุยกันทำไมว่าผมจะ มาช่วย PR เพื่อให้คนเนี่ยไม่ เชื่อให้เชื่อถือเพื่อฝ่ายผู้ดิไอคอนล่ะ
อืมอืมน่า
อืม
มันย้อนแย้งกันไหมล่ะมันย้อนแย้งกันไหม
คิด ใช่ใช่ ใช่ใช่พฤติกรรมลักษณะแบบนี้อย่างนั้นผมถาม
อืม
มันย้อนแย้งกันไง
ด้วยภาพรวมฮะรองแต้มฮะว่าถ้ามันมีสารตั้งต้น feel ประมาณเนี้ยมีการเรียกเรื่องนั้นเรื่องนี้เพื่อที่จะให้ออกไปแบบเนี้ยผ่านสื่อที่มัน มีความประชาชนให้ความสนใจแบบเนี้ย
ดัง อืม
ลักษณะแบบนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่ามันมีการให้ทรัพย์กันสำเร็จเกิดขึ้นแล้วจริงๆเรื่องข้อกฎหมายว่าไปนะฮะแต่นั่นแปลว่าเรื่องที่สังคมจะรับรู้ถึงความไม่ชอบมาพากลมันก็จะถูกซุกเอาไว้ใต้พรมเลยเหรอฮะ
ครับ ครับ ก็ใช่ผมคือหมายความว่าถ้ามีการจ่ายเงินถ้ามีการที่จะช่วยเหลือกัน
ครับ
ไอ้ผู้เสียหายสมมติจะช่วยผู้เสียหายจริงๆผู้เสียหายคนนั้นก็ต้องไม่ดำเนิน ก็ต้องไม่มาละเพราะได้เงินไปแล้ว
อืม
อืมฮะ
ใช่ไหม แต่ถ้าเขาไม่ได้เงินใช่ไหมครับผู้เสียหายก็ต้อง โวยวายเหมือนเดิมโวยวายเหมือนเดิมก็กลับมาทางบิ๊กไอคอนก็เอาเว้ยฉันให้เงินคุณไปแล้วทำไมมันไม่จบไง
อืมอืม
เขาก็โดนอยู่ดีอ่ะ
โอ้
มันซุกไม่ได้หรอกเพราะว่าตัวเงินหรืออะไรต่างๆเดี๋ยวตำรวจเขาต้องพิสูจน์ได้เส้นเงินไปพาดที่ใครเรื่องอะไรเขาตรวจสอบหมดละ
อืม อืม
มันเป็นไปได้ไหมคะรองแต้มว่าทั้งหมดนี้เนี่ยมันเป็นการดำเนินการโดยบิ๊กบอสที่อยู่ข้างใน แล้วมันเหมือนเป็นอีกหนึ่งแผน
ก็มีสิทธิ์ก็คือผมมามองว่า บิ๊กบอสเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยในกลุ่มเนี่ยเขาฉลาดทุกคน
อืม
เขาทำอะไรมาหมายความว่าถ้ามีการเรียกร้องเงินเขาก็อัดเทปไว้
อืม
คืออย่างน้อยเวลามีเรื่องอะไรเขาก็ได้ขู่คุณว่าให้หยุดนะคุณอย่าทำนั้นอย่าทำนี่นะ
อืม
ผมมีเทปที่คุณขอเงินผมแล้วอะไรต่างๆ
อืม
ก็ตรงที่คำพูดไว้เขาไม่ทิ้งคนข้างหลังไว้อยู่คนเดียวเขาต้องเอาไปให้หมดอะไร
<chuckles> ครับครับ
อืม
อื
<laughs> เป็นคำที่เขาพูดว่าผมจะไม่ทิ้งไว้ใครข้างหลังอ่ะเขาแสดง
ม
อืม
ว่าเขาต้องเอาไปหมดอ่ะที่ไปข่มขู่กันโชคเขาอะไรต่างๆ
ค่ะในขณะที่อีกมุมหนึ่งก็มองว่าด้วยความที่คุณฟิล์มรัฐภูมิเนี่ยยังสังกัดสมาชิกพรรคพลังประชารัฐอยู่มันก็จะมีความเกี่ยวโยงกับการเมืองด้วยตรงนี้รองแต้มมองยังไงคะ
ก็ทุกทีมันก็บอกอยู่แล้วว่าเวลามันมีเรื่อง กระทำความผิดเนี่ย ในเรื่องแบบนี้คนที่เกี่ยวข้องอยู่ก็มีใครบ้างครับอันดับแรกคือเจ้าหน้าที่รัฐที่เกี่ยวข้อง
ครับ
อย่างคดีเนี่ยคนสงสัยว่า สำนักงานควบคุมครองผู้บริโภคปล่อยปละละเลยอย่างไร
อืม
จะมาสำนักงานเศรษฐกิจการคลังละเลยกันอย่างไร
ครับ
ตำรวจ คุ้มครองผู้บริโภคปล่อยกันมาได้ยังไงเข้าใจไหมฮะ
ครับ
ดังนั้นพอทำตรงนี้เขาก็มองว่าเอ้ยที่มันลอดปลามาได้เนี่ยเพราะมันมีคนคุ้มครองใช่ไหม
อืม
มีเทวดาใช่ไหม
อืม
ใช่ไหมมีผีมีอะไรนักการเมืองมีผู้มีอิทธิพลคุ้มครองใช่ไหม
อืม ครับ
ดังนั้นเวลามันมีเรื่องก็ปรากฏว่าสิ่งที่เขาคาดการณ์กันว่าจะเป็นอย่างนี้มันก็ตรงหมดมีนักการเมืองมีเทวดาก็ตรงหมดไง
อืม
มันเราก็ต้องเชื่อใช่ไหมล่ะว่ามันต้องรู้เห็นเป็นใจกันนะเข้าใจไหม
ครับ ฮะ
มันก็หลักมันอยู่แค่นี้แหละถ้ามันเกี่ยวข้องแล้วมี
อืม
พรรคการเมืองพรรคการเมืองก็ยิ่งนั่นเลยก็ยิ่งชัดเจน จะมาก็ไปดูว่าพรรคการเมืองที่คุมหน่วยงานที่เขาโวยวายหรือหน่วย พรรคการเมืองคนนี้สมัยการนั้นคุม
ใครใครคุมอยู่อืม
อำนาจดูแลเกี่ยวกับเรื่อง สคบเรื่องนี้เรื่องนี้หรือเปล่าถ้ามีอำนาจจริงคุมจริงมันก็น่าเชื่อถือไง
อืม อืม
งั้นเทวดาต่างๆที่มันอยู่ในสิงตรงนี้มันไม่ปรากฏหรอกก็แสดงว่าน่าเชื่อไง
อืม
ว่าจะเกี่ยวข้องหนึ่ง
ถามแทน ค่ะถามแทนนิดนึงว่าถ้าเกิดในมุมของคุณฟิล์มรัฐภูมิเนี่ยคือถ้ามองว่าเป็นคนคนหนึ่งที่ประกอบอาชีพทำธุรกิจนู่นนั่นนี่แล้วบังเอิญมาวางแผน PR ให้พอดีแล้วต้องมาเกี่ยวข้องโยงใยกับวงจรนี้ด้วยอะไรเงี้ยมันจะมีจุดไหนที่มีโอกาสรอดไหมคะท่าน
มันต้องไปดูก่อนว่าสิ่งที่คุณไปเกี่ยวข้องเนี่ย เขาจ้างคุณทำ PR จริงไหม
เหมือน
ถ้าเขาไม่
อืม
ต้องมี
ได้จ้างเลย
ค่ะ
ครับ
เขาไม่ได้เกี่ยวข้องเลย ก็แสดงว่าเขาไม่ได้จ้างคุณคุณต้องไปทำอย่างอื่นที่เขาสงสัย
อืม
แล้วถ้าเกิดว่าดันคุณไปเกี่ยวข้องอีกคนหนึ่งซึ่งมีเกี่ยวข้องในเรื่องการเรียกรับเงินเขา เป็นบุคคลที่ มีการ เกี่ยวข้องเรื่องที่ผ่านมาอย่างเงี้ยเขาก็จะมองคุณว่าคุณต้องร่วมด้วยใช่ไหมล่ะ
เจตนาคืออะไรถูกไหมฮะ
ใช่ไหมคุณท่านคุณไม่เกี่ยวข้องทำไมผมไม่ไปเกี่ยวล่ะ
อืมอืม ครับ
ทำไมผมไม่ไปเกี่ยวอะไรยกตัวอย่างนี้ทำไมน้องสองคนทำไมไม่ไปเกี่ยวล่ะ
อืมอืม
ทำไม สมมติถ้าผมเป็นฟิล์มผมเป็นฟิล์มผมไม่ไปเกี่ยวกับคนพวกนี้ไม่ไปเกี่ยวกับกิจอนงไม่ไปเกี่ยวกับพรรคการเมืองไม่ไปเกี่ยวกับเรื่อง บอสพอมันจะมีเรื่องไหมล่ะ
ครับ
มันก็ไม่มีแล้วคุณไปเกี่ยวเรื่องอะไรเกี่ยวเพราะอะไรล่ะและการไปเกี่ยวของคุณมันมีเรื่องเงินเรื่องทองมีวิธีการมีขบวนการอย่างเงี้ยเขาก็ต้องเชื่อว่าคุณกระทำดี
อืม
อืมงั้นแปลว่าก็ต้องพิสูจน์ตัวเองออกมาให้ได้ว่ามีความเกี่ยวข้องในเชิงธุรกิจเท่านั้น
อืม
ถ้าคุณต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าเนี่ยเขามาจ้าง PR มีสัญญาไหม
ครับ
อืม
มีหลักงานไหมว่าจะ PR เรื่อง1 2 3อะไรมีขั้นตอนยังไง20 ล้าน ไปทำอะไรมั่งเอาไปติดต่อ โทรทัศน์กี่ช่องออกข่าวช่องไหนวิธีการยังไงไอ้อย่างนี้คุณน่าเชื่อได้ว่าคุณไป PR
ค่ะ
แต่ถ้าไม่มีอะไรเลยบอกเงินไม่20
อืม
ล้านแล้วผมจะไปคุยกับหนุ่มกรรชัยอย่างเงี้ยแล้วทุกอย่างจะจบเลยอย่างเงี้ยมันอย่างนี้มันไม่ใช่ PR แล้วนะ